สวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็สิมาเก็บบักนาวนะคะ เพราะว่าเราเอาไปส่งร้านยำนะคะ วันนี้นะคะ บักนาวข่อยดกดกค่ะพี่น้อง เก็บบ่ได้ดอกพ่อนั่นเหลืองๆอยู่ แขนบ่ฮอด
ทั้งหน่อยมาใส่
เอาถังเลยบ่ บ่เอาซ้ำสิไปขายนี่
เดี๋ยวข้างเกลือ
บ่เอาไว้ขายมื้อหลังตัวเนาะ มันใส่แค่มื้อเดียวเองได้ย่ำก็ได้ เดี๋ยวไปไปไปพาพาทุกคนไปเก็บบักนาว เอาไปส่งร้านยำ ส่งร้านยำ เมื่อวานเก็บแล้วมื้อนี้ก็เก็บอีก เราไม่เก็บ เราไม่เก็บหมดนะ เราจะเก็บแค่ใช้พอ เพราะว่าเดี๋ยว เวลามันบ่มีมันก็สิบ่มีพร้อมกัน พุ่น พ่อบ้านเก็บซอยอยู่ทางในด้วยค่ะ มีอยู่สองต้นนะคะทุกคน เก็บไปบ่ได้ แขนสั่นเนาะ นี่มองนี่แม่โอ้ยเนาะ น้ำบักนาวนี่ซ้ำแตนตอดนี่นี่ โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย อึบ อืม ได้แล้วลูก ใหญ่ๆโตๆใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ ตกหน่วยละสองบาท ผู้ใดเอาหลายๆก็ตกหน่วยละบาท
อาทิตย์ไปตลาดไปไว้ลงไปเขา
คนอื่นจะขายแพงก็สร้างค่ะ เราเอาใจลูกค้าเต็มๆ ทุกอย่างต้องถูกนะคะ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เราต้องช่วยกันประหยัดนะคะ ประหยัดกันไปนะคะ ซอยๆกันไปเนาะพี่น้อง เพื่อความอยู่รอดเนาะ นี่ค่ะทุกคน ได้ไหมพอ มันไกลเกินเอื้อม มันไกลเกินเอื้อมค่ะทุกคน ซอยกันทำมาหากินเด้อ มื้อนี้วันหยุดเด้อค่ะ พ่อบ้านเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ หยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์สามวันเลย แม่นบ่พ่อ เป็นวันหยุด เป็นวันหยุด เห็นหน่วยน้อยๆจั่งซี้ น้ำหลายเด้อ ลูกเล็กๆแต่น้ำเยอะมากนะคะ นี่มันตึงแล้ว ตึงแล้ว
ล่อแตกอย่างเดียว
เออ เมื่อวานก็แตกเลย
ล่อแตกอย่างเดียว
แบบฝนมันมาจังสิ มันได้น้ำหลายมันก็ ลูกมันก็แตก มันตึงคัก
ผิดเกินไปแต่ว่าดี
ตึงเกินไปก็ไม่ดี ข้างในนี่แห้งดกคักเด้อแต่ว่าหน่วยมันน้อยอยู่ เฮ้ย ดูหนอนอันนี้เป็นตาย้านเป็นตาย้านนี่มึง ดู น่ากลัวมาก ยังพ่อ กำลังเบิ่งหนอนอยู่ไหนเป็นตาย้านคักเฮ้ยหน้าตา เบิ่งหน้าตาหนอน เฮ้ย น่ากลัว ฉันกลัวหนอนอันนี้แหละ ฉันไม่อยากมุดเลย แหวกเข้าไป ลูกดกแล้วก็ใบก็ดกด้วย
เลื่อนออกไปได้ป่ะเนี่ย
นี่คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ ปุ๋ยก็คือปุ๋ยธรรมชาติ ย้อนออกไปเฮ็ดหยังก็ใส่ เสื้อเจ้านั่นเด้เอาไว้เฮ็ดหยังเสื้อ
ที่ปูเนี่ย
เสื้อเจ้านั่นเด้ ขายทุกวันนะคะ เก็บขายทุกวัน อืมเห็นบ่ หน่วยเขียวๆเราเอาไว้ก่อน เอาหน่วยเหลืองๆก่อน หน่วยเหลืองๆน้อยก็จริง แต่ว่ามันก็ น้ำมันหลาย มะนาวแป้นพิจิตร มะนาวแป้นพิจิตร ข้างในนี่ก็ดกคักเด้อเดี๋ยวพาไปเบิ่งมุดมุดมุดเข้าไปบ่มีเวลาที่สิตัดต้นไม้ถิ่มเลย มุดเข้าไปมุดเข้าไปโอ้ย หน่วยดกหลายจนต้นงวย นี่ทุกคนมาดูช่อนี้สิ นี่ทุกคน ช่อนี้ก็คือที่จริงนะคะ การที่เราปลูกมะนาวนะคะบางคนเขาก็บอกว่าให้เด็ดลูกออกนะคะแบบถ้ามันเป็นพวงแบบนี้ให้เฮาเด็ดลูกออกเพราะว่ามันสิบ่ใหญ่ก็คือเขาเจ้าว่าอีหลีแต่ว่าอยู่นี่นี่ก็ปล่อยตามธรรมชาติ ปล่อยตามธรรมชาติไปเลยจ้ะ เห็นบ่ อยู่ในเมืองบางทีก็ บางที แบบหายากๆเขาก็ขายหน่วยละห้าบาทพู้นเด้อ ข้อยเคยไปอยู่ในเมืองหน่วยละเจ็ดบาทข้อยก็ซื้อ อยากกินตำบักหุ่งจั่งซี้ ซื้อบักหุ่งซื้อบักพริกซื้อบักนาวหมดเป็นร้อย ตำเอง ถ้าให้เขาตำให้ก็บ่แซ่บอีก อันนี้คือเขียวเถอะวะ
อยู่นี่ขาดผงชูรส
พุ่นบักนาวดกบักคักค่ะพี่น้อง
นี่หน่วยที่แซ่บ
อยู่นี้เราก็ซื้อแต่ผงชูรสอย่างเดียว
นี่หน่วยแซ่บนี่
นี่บ่น้อยแซ่บมันสิแซ่บส่ำแอปเปิลบ่ล่ะ
บักนาวเทียบเป็นเลย
พอไปพอแล้วพอแล้ว เสียดายเก็บหลายให้มันใหญ่ ให้มันแบบว่าขายได้ทุกมื้อ
วันนี้มั้ง
ส่งให้ร้านยำนะคะ
เหลือเอาตัวนี้เหลืองๆนี่
อืม ค่ะ ทุกคนได้แล้วนี่ส่งให้ร้านยำนะคะ
มันก็น่าจะวงฟ่อง
ดูแล้ว เห็นไหม มีอยู่สองต้นแค่แหละ
มันเดียวกันเห็น <laughs> ช่องตนกันเหลือเฟือ
สองต้นแค่แหละบ่มีเวลาฮอด เอาไม้มาเสียบให้มันแบบ มันเป็นพุ่มงามๆ พ่อมาดูฝั่งนี้นะ มันเหลืองแล้วนะมันเก็บไม่ได้
เหลืองแล้ว เอาแบ็คเผาอยู่
มันต้อง <laughs> นั่นดิ
อืม
เห็นบ่ใหญ่ก็ใหญ่หน่วยหน่วยใหญ่น่ะเห็นบ่
อืมแล้วขอไปเอาให้มั้ง
มันติดโอ่งนี่ นั่นหน่วยนั่นสิหล่นแล้วนั่นสามหน่วยนั่น
มั้ง
อืม ให้พ่อบ้านเราไปเก็บให้ค่ะพี่น้อง ส่วน เก็บมะนาวบักฮุงก็มีเด้อค่ะ บักฮุงนานี่นี่บ่อึดบักฮุงบ้านใดอึดบักฮุงก็มา ซื้อเอาเด้อ หน่วยละสิบบาทเท่านั้นล่ะพู้นทางหุ่นก็ดก ทุกปีนี่ต้นนี้ต้นมองนี่ดกบักคัก ที่มันตุยไปแล้วเนี่ย เนี่ย น่ะต้นเล็กขึ้นมาอีกดกอีก พี่น้องปองไปบ่อึดอยู่อึดกินดอกค่ะ
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ส่งร้านยำวันนี้นะคะ พิกัดร้านยำ ร้านยำฉ่ำโบ๊ะนะคะ อยู่ตลาดเด้อ ตลาดเมืองสวงเด้อพี่น้อง เข้าไปกินได้นะคะ แล้วก็ ราบนะคะ บุยราบเพิ่นว่า ลาบ ลาบหมูนะคะ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เฮาก็ลาบหมู แต่ต่อไปเฮาก็จะเป็นร้านลาบ ลาบทุกสิ่งทุกอย่าง
หลับสร้าง
ลาบ <laughs> ลาบสั่ง พอแล้วพ่อ
ยิ่งเก็บยิ่งมันเลย
เออ เพราะว่ามันมีเยอะไง มัน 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 มันตึง ที่เฮาเอื้อมบ่ถึงก็มีเยอะ แบบว่าใบมันปิดไว้แหม
เนี่ย
พิกัดร้านลาบ ลาบร้อยเอ็ดขนานแท้เลยค่ะ
อืม เป็นเสียดายที่จะหล่นถ้าหล่นก็เตรียมต้นนี่
อืม นั่นเหลืองอีกแล้วสามลูกอะไรน่ะ
อันนี้ที่แต่แก่
เก็บไม่ ยังไม่แก่แล้วมันเหลืองทำไม
มันเหลืองน้ำตึงมันตึง
ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เราก็ขายไม่แพงนะคะ ใครที่
ถุงนี้ยี่สิบบาท
ใครที่ โอ้ย เขาเจ้าเอาซื้อไปเหมาไปร้อยหนึ่งนี่ ได้บักหลายหนึ่ง แล้วที่นี่เขาเจ้าเอาไปแพ็คใส่ถุง ได้จักหน่วยสี่หน่วยบ่สี่หน่วยสิบบาททุกคน ค่อย
กำไรมหาศาล
เออ กำไรมหาศาลนะคะ ใครที่สนใจมะนาวนะคะ ก็สั่งได้นะคะ ลูกดกดกยามบ่มีก็บ่มีบ่มีเด้อค่ะ แต่อยู่นี่ก็หน่วยตลอด แต่ว่ามันก็ เออ มันก็สิแบบบ่อัน มันก็สิแบบบ่ค่อยมีน้ำปานใดนะคะ ค่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกันแค่นี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ